อินฟราเรดจริงๆไม่ต้องใช้ก็ได้แหละอินฟราเรดใช้ยาก
อ๋อเหรอ
ทำไมพี่แป้งไม่ชอบเฉดอะคะ
เพราะว่าเฉดมันชอบเพจเอ่อเฉดจะดุเวลาเจอใครอยู่คนเดียวครับ
เพราะว่าเฉดมันชอบพี่
อา
อืมเราก็เลยเจอกันตลอดเลย
เลย เสียเวลาเล่นเยอะกว่าตัวอื่นใช่ไหม
<chuckles> ก็เลยไม่ค่อยชอบเฉด เพราะว่าเฉดมันชอบพี่
<coughs>
อืม
<chuckles>
<chuckles>
แต่ใจดำ
มีคนถามว่าจบไลฟ์แล้วมีใครไลฟ์ต่อไหมครับ
พี่เจมาเร็ว พี่เจมาเร็ว
จบไลฟ์แล้วผมจะเบรกครับอันนี้คือผมเอ่อ
เดี๋ยวดิ แป๊บหนึ่งหยิบของก่อน <chuckles> เดี๋ยวยังไม่หยิบไฟฉายแป๊บหนึ่ง
วันนี้ถอนฟันคุดมาเพราะงั้นมันก็เลยจะเจ็บหน่อย
ได้
ก็จะพักครับ
ไปกันเถอะ
พี่เม่น ไปด้วยได้เปล่า?
คลาส ไปทางไหนดีคลาส
ไปทางเดิมไหม?
<chuckles>
อ๋อพี่ไป
โอเค
ไป ไปอีกทางหนึ่งดีกว่า พี่เป้เขาไปทางนู้นแล้ว ไป ๆ
ได้ได้ได้
โอเค
Give us a sign
เอาห้องนี้ก่อนแล้วกัน
ดูนะใช้ห้องนี้ก่อน
โอเค <chuckles> อ้าว พี่เป้มาแล้วเหรอ พี่เป้อย่างไวอะ
เออ
เฮ้ยผมอยู่ใต้ดิน
พี่เป้เปิดห้องแล้วอะเนี่ย
เออ
อ๋อใช่ใช่เดินใต้ดินแล้ว
ดูดิ
พี่เจไปฝั่งนู้นกันไหมคะ?
Give us a sign
ไป
ไป พี่เมนไปฝั่งนู้นกัน
เออมันมาส่งผิดโรงพยาบาลไปเนี่ย เอ๊ะ
เออ มันฝั่งนี้
ประตูห้องนี้
พี่เป้ก็เปิดแล้วอะ
ประตูห้องนี้เปิดอยู่แต่ว่าเรายังไม่ได้มา
หือ
เปิดอยู่แต่ยังไม่ได้มาก็ถูกแล้วเปล่าคะ
ไม่ไม่
เปิด ไม่ได้มา
มันต้องมันต้องมีคนมาเปิดเอาไว้ แต่ว่าเพิ่งจะลงใต้ดินกันใช่ปะ
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่เพิ่งเพิ่งเพิ่งเรียน
อ๋อใช่ค่ะเพิ่งมาเอง
แปลว่าห้องนี้ประตูเปิดเอง
อ่า
อา เป็นไปได้นะ
แล้วมีอะไรผิดปกติปะ
อี เอ็ม เอฟ ไม่ติด
โอเค
อุณหภูมิไหม?
ติดละ
โอ้ หนูได้ยินเสียง เอ เอ็ม เอฟ พี่เป้
โอเค
อีเอ็มเอฟ
อยู่ไหน?
โอเค
สี่ ผีแห่ใส่เราแต่ไม่ปรากฏตัว
ไหนห้องไหน
ลืมเราจะพูดเลยว่าโอล่าโอล่า
ใช่ๆ
โอ
แต่แต่
<laughs>
ล่าโอล่าโอล่าโอล่า
แต่เราไม่เห็นผีอ่ะ
ไม่จริงใจอะ โอล่าแบบ ไม่ตื่นเต้นอะ
เออ
ไม่ตื่นเต้นพออะพี่
เออแบบโอล่าโอ
นมเปรี้ยวทอดสิ
เป้
ล่า
ต้องนมเปรี้ยวทอด
<chuckles>
ติดแค่สี่
ถ้าพูดอย่างงั้นไม่น่ารอดหรือเปล่าคะ?
ตรงมาตรงมา
เอางี้เดี๋ยวเอาอุณหภูมิไปวัดด้วยนะคะ
<chuckles>
ไฟกระพริบ
ล่าแล้ว hunt แล้วเข้าห้อง
เฮ้ย โอ้โอ้ ว้าย หนูเข้าด้วย
เข้ามา
ตายได้นั่นเนี่ย หลบไว้นะ ปิดประตูแล้วใช่ไหม โอ้ผีวิ่งช้ากว่าผมมากๆครับ ผีวิ่งช้ากว่าผมมากๆครับ โอเค หยุดละ
พูดตรงๆนะเป้ถ้าเราเป็นผีนะเราเลิกซ่อนแล้วจริงๆเออเรา
งอน เออ
เออ
จะล่าแม่นให้ตายให้ได้
เออ ผีงอนน่ะ
เออ
จริงจัง
กระชาก
โอ๊ย
เราจะล่าแต่เป้แหละเราจะเลิกเราจะคิดเลิกคิดถึง
ได้แล้วล่ะ
ระบบเกมไปเลย
<chuckles>
เป้อยู่ไหนแล้วเนี่ย
อุ๊ยกระตุกมากอะ
ห้องไหนอะคะ?
กระตุกแบบสุด ๆไปเลย
เราไล่
ห้องไหนเนี่ยเป้
ห้องไกลสุดที่เปิดประตูอยู่อะ
ข้างหลังนั่นเปล่า
อุ๊ย
พี่เจ ข้างหลัง
อ๋อ อุ๊ย ตรงนี้มัน เจ็ด นะ ห้า
ห้องไกลสุดทางเป้หรือทางไหนเอ่ย
ทางทางทางข้างหลังทางข้างหลัง
โอ้แสดงว่าน้องเดินตามมาเหรอ
สาม
มันมันคงกำลังเดินกลับห้องเหมือนกัน
อุ๊ย
เหมือนกับที่เราเดินอยู่
อ๋
อ๋อ อ เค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 
อุณหภูมิมาแล้วสามองศาข้างหน้า
ไม่ใช่จินไม่ใช่จินกับเรเวเนนแน่นอนเพราะว่าวิ่งช้ากว่าผมเยอะมาก
เอมเอฟไม่ดังเลยอะ
อืม
ทีเนี้ยฮันอีกรอบหนึ่งเราเดินตามพี่เป้กันไปนี่เราจะรอดกันไหมคะ
ไม่น่ารอดค่ะ
<laughs>
เฮ้ยแค่
พี่เป้เขาจุกได้แล้วเราล่ะ
ห้องนี้เหรอ
แค่วิ่งตรงอย่างเดียวนี่ไงระวังของไว้
นี่นี่ค่ะ ห้องห้องข้างหน้าค่ะ
อ่ะมันร้องมันร้องด้วยแหละมันร้องแอะแอะ
แล้วหนูไม่ได้ยินดีนะไม่
ร้องด้วยความเจ็บ
ร้องแอะ
ได้ยิน
ปวดมันร้องด้วยความเจ็บปวดเหนื่อยแล้วสิ
โอ้โห
รอยมือบนประตูรอยมือบนประตูถ่ายรูปถ่ายรูป
ครับ
มีกล้องไหมคะ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ว้า ย อ้าหนูกลัวอ่ะ
นั่งวิ่งนั่งวิ่งนั่งวิ่งแล้วอย่าหยุด ถ้าหนีไม่ทันนะ ฮัลโหลผีฮัลโหลฮัลโหลมาล่าหน่อยผีฮัลโหลฮัลโหลผีฮัลโหลฮัลโหล ผีฮัลโหลฮัลโหลผีผีผีฮัลโหลฮัลโหล ผีอยู่ปะเนี่ยผีไล่ปะเนี่ย มาละ มาละมาละมาไล่ทางนี้ละรอดแล้วนะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยเสียงเบสมันหนักเหลือเกิน โอเคหายแล้วครับ
<sighs>
ใช่ควันออกปากด้วย
ออกปาก fingerprint
โอ๊ย
ควันออกปากตอนไล่เรา
น่ากลัว
อุ้ยกระตุกมากเลยอ่ะจะจะออกมาได้ไหมเนี่ย่
ใช
กระตุกเกินอ่ะ
ถูก
ตอนนี้มี
เอ้ยเหมือนว่ารูป fingerprint อ่ะมันไม่ติดอะค่ะเจขอถ่ายอีกรอบได้ปะ
fingerprint ได้ครับ นี่คลัช
ขอให้เจอีกนิดนึงได้ไหม
อันนี้อันคือด่านด่านมันใหญ่อะผมไม่จำเป็นต้องจูกเลยอะผมแค่เดินเฉยๆมันก็ตามไม่ทันแล้วอะ
พี่พี่เข้าไปข้างในก่อนหนูนะเดี๋ยวหนูจะไปวางกล้องอ่ะ
ไป
โอเคโอเค
<chuckles>
กำลังจะบอกว่าเรากลับไปกินยากันก่อนน่าจะดีนะ
อืมเราควรกลับนะ
โอเคค่ะ เดี๋ยววางกล้องแป๊บหนึ่งกลับเลย วางกล้องเสร็จกลับเลย
ระหว่างกล้องเสร็จแล้วประตูปิดนี้ตัวใครตัวมันเลยนะ
ค่ะ ไปสวรรค์เลย
ไปตะวัน
อ๋อ มันต้องกด F หอยทราก
เสร็จแล้วรีบออกมานะ
เออ
ไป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 กันไปกัน อ่ากลัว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 
ไปนำออกเลย
อ๋อโหลดต่ำแล้วแวนแวนแวน
อ๋อ
แวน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 
นั่งวิ่งนั่งวิ่ง
นั่งวิ่ง <chuckles>
ถ้าผีหลอกปุ๊บอ้าวหลอกว่ะหลอกปะวะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่หลอก
เฮ้ยกระพริบ
ผีหลอก วิ่งวิ่ง
พริบ
ผีหลอก
ไปด้วยกันวิ่งไปด้วยกันไม่เป็นไรวิ่งมาด้วยกัน
โอ๊ยไปไหนอะ
นั่งวิ่งมานั่งวิ่งมาด้วยกัน
เลยวิ่งเลย
อ๋อเหรอต้องวิ่งไปด้วยกันเหรอ
โอ๊ยไม่รู้แล้วอะมองมองไม่เห็นทางอะ
วิ่งเลยวิ่งเลย
นำไปนำไปเดี๋ยวเรา
อ้ออ้ออ้อ ไหนกล้อง
หันนิ่งเงียบหันนิ่งเงียบ ฮัลโหลผีฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลผีฮัลโหลมาไล่อีกทีมาฮัลโหลผีมาละ วิ่งไปนะใครใครวิ่งอยู่วิ่งไปนะใครวิ่งอยู่วิ่งไปนะ
เจวิ่งอยู่ครับวิ่งอยู่ครับ
ใครมานำทีใครมานำทีเราหลงเราหลง
หลงได้หลงได้วิ่งวิ่งแล้วกัน
ลง ไปก่อนไปวิ่งวิ่งคืน
อะไรอ
วิ่งไปนะวิ่งไปนะห้ามหยุดนะ
ครับ
ฮัลโหลผีฮัลโหลฮัลโหล ทำไมวิ่งช้าวิ่งอีกวิ่งเร็วๆ โอเคหยุดละ คนที่อยู่ในห้องคือฮันนี่ปะ
ใช่ค่ะไม่มีเสียงโดรนด้วยอ่ะโดรนอยู่ใกล้ๆหูตกใจหมดเลย
โอเคโอเค มีเสียงน้ำน้ำไหล
จริงเหรอน้ำไหล
อยู่ไหนกันน่ะ
น้ำดำครับ น้ำดำน้ำดำ
อยู่ไหนกัน
พี่อยู่ไหนน้ำดำต้องการน้ำดำ
หนูหนูอยู่ไหนก็ไม่รู้อ่ะ
ห้องนี้น้ำดำ
หนูหลงแล้วอ่ะ
ฮันนี่ออกมาจากห้องเลี้ยวขวาครับอ่าอ่า
แล้วก็ เห็นหนูหนูเห็นหนูเห็นแล้ว
โอเคโอเควิ่งมาวิ่งมา
โอ้ยกระตุกอ่ะเดี๋ยวนึงนะ
หนูกำลังไปหนูกำลังไป อืมน่ากลัวจัง
ไหนน้ำดำ
เฮ้ยถึงรถแล้วแฮะ
แหมเม่นนี่เร็วเหลือเกิน
เออ น่ากลัวจังน่ากลัวจังน่ากลัวจัง
รีบมารีบมา
ค่ะเดี๋ยวหนูกำลังไปต้องยอวิ่งเลยว่ะจะได้ไว
ใช่ใช่ย่อวิ่งย่อวิ่ง
มาแล้วเย้
ไป
ไปนำเลย
ตอนนี้ตอนนี้ทุกคนอยู่ที่หนึ่ง
โอเคครับ
<laughs>
นะทางนี้ไปเจอเจอลิฟต์แล้ว
เย้
ทำไมมันเปิดไฟ
เอ๊ะแต่ว่าลิฟต์นี้มันเหมือน อ๋ออ๋อต้องไปอีกหน่อยเหรอเจชักไม่แน่ใจข้างใต้ดินเจก็ไม่ค่อยชัวร์ทาง
น่าจะมีทางออกแหละเพราะว่าเม่นก็เดินเดินไปแล้วก็ถึงรถนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่เราเดินทะลุมั่วซั่วไปหมดเลยเว้ย
เจอแล้วเจอแล้ว อ่าจำได้แล้วนี่นี่นี่
ตอนนี้เหลือเรดกับบันช
พี่พี่เจพี่เจ
ไปีทุกคน วิ่งเลยไม่ต้องแอบไป
ใคร
เอาหนูแอบแล้วอ่ะ
แอบแอบไปแอบไปแอบไป เดี๋ยวผมอยู่เฝ้าให้
ตอนนี้เราต้องการ อี เอ็ม เอฟ level ห้า หรือ Spirit Box ก็ได้
คาดว่าผีจะมาไม่ถึง แต่ว่าเงียบๆไปก่อน เสียงเดินตรงนี้คือเสียงเสียงผมนะผมเดินอยู่หน้าห้องนะ
เอ๊ะให้เราเอา Spirit Box ส่งเคอรี่ไปให้เป้
โอเคออกมาครับ
ครับ
โอเคค่ะ
โอเคมาครับ
ครับ
เสียงเดินนี่เสียงพี่เป้เดินใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่
น่ากลัว เย้ ถึงแล้ว
พี่เหลือเท่าไหร่กันมั่ง
ศูนย์
ศูนย์
ศูนย์ศูนย์อย่างสวยงาม
อืม
<laughs>
ศูนย์อย่างพร้อมเพรียง
อุ้ยเราทำสำเร็จสองอันแน่
อ๋อ ว้าว แต่ห้องโคตรไกลเลยอะ
เรารู้อะไรเราบ้างนะ freezing
Freezing กับ
<sighs>
Fingerprint
ใช่ freezing กับ fingerprint
ดูกล้องสิ
ที่เราต้องการตอนนี้คือไม่ Spirit Box ก็
print
อ่า อี เอ็ม เอฟ ห้า
อี เอ็ม เอฟ ถึงห้าปะ
ไม่ถึงเห็นแค่สี่
ไม่ถึงค่ะ
บัญชีกับเรท
คิดว่า Banshee แต่ว่า
แต่
ก็ไม่มั่นใจ
มียาอยู่สามขวดนะคะจะให้ทั้งสามขวดเลย
ผมกินไปขวดหนึ่งแล้ว
อันนี้เราอยู่ที่รถเนาะ
ใช่ค่ะ มันพูดเสียสละ
หรือว่าจริงๆ Banshee มันตั้งใจจะล่าเราอยู่แล้ว
ค่ะ
ต่อให้เราไม่เรียกมันก็ล่าเรา
อ๋
อื
ใช่นะคะ
อ
ม
เอ่อฝากฝากไว้แล้วว่าจะเอาพี่เป
บัญชีมันจะมันจะล่าแค่คนเดียวเหรอเป้
้
ใช่ มันจะล่าคนเดียวเสมอ
ใช่
อ่า
รู้ซึ้งเลย
จนกว่าจะตาย
อยากได้คนนี้อ่ะอยากได้คนนี้
ใช่
แต่เราตัด Wraith ทิ้งไม่ได้เพราะว่าห้องมันกว้าง แล้วเราไม่รู้ว่าเพราะแบบนั้นหรือเปล่าเกรดถึง Wraith ถึงไม่ได้เปลี่ยนห้องให้เราเห็น
อืมเอาไงเป้จะกลับเข้าไปหรือว่าจะ
ยาคนละสองขวดได้เลยนะคะสู้เขาค่ะเย้
สุ่ม
อืม
<laughs>
เราขาดเราขาดอะไรนะ
อืมอืม เราขาด Spirit Box ที่อยู่ในมือเราแล้วก็ขาด อี เอ็ม เอฟ ห้า
นี่ค่ะ อี เอ็ม เอฟ
คือเราเข้าไปเรากลัวเราจะหลงนะสิ
อยู่ที่พื้น
เอาเหรอ
นี่ไงมีคน
ใช่
แต่
มีคนบอกทิศทางอยู่บนรถอยู่แล้ว
แต่ อ๋อใช่แต่เมื่อกี้เจ๊ก็แอบหลงนิดนึงนะจำไม่ได้นิดนึงทีนี้เนี่ยมันก็จะไม่มาแน่นอน
มาเพื่อคอนเทนต์ วางวิทยุลงมา
เธอทำอะไรอ่ะ
วางวิทยุมา
ไม่เราเดี๋ยวเราเดินไปด้วยเป้
นำทาง
โว้โคตรเข้ม แล้วใครจะดูทางอ่ะ
เจ
ไม่ใช่นี่ไงเจดูอยู่ที่รถ
อ่า
งั้นกินยาแล้วนะ
เจจะนำทางให้กับทุกคนด้วยเทียน
มันไม่มีไฟแช็ก
ยาครับยา
ขอสองกริปนะครับ เราเข้าไปสองคนปะเฮ้ยอ๋อโอเค
โอเคครับ ใช่เราเข้าไปสองคนแป๊บหนึ่งนะไอ้เกลือที่อยู่ตรงนี้คืออะไร
โอเค
เราทำพิธีกรรมให้กับพี่ๆในการส่งพี่ๆเข้าไป
โอเค
ฮันนี่หนูไปไหนลูกยังนะคะยังล่าอยู่นะเห็นแล้วฮันนี่อยู่ข้างในซนน่ะเราอะ
เลิกล่าแล้วเลิกล่าแล้ว
หายแล้วค่ะ
<sighs>
ซนน่ะเราอะดู
ไม่หนูเข้าไม่
แล้วฮันนี่เข้ามาทำไม
เปิดประตูให้หนูหน่อย
ไม่มี เปิดประตูแล้วก็เข้ามาสิ
แล้วคือลืมเปิดประตู
แล้วฮันนี่เดินเข้ามาทำไม
โอ๊ย อุ๊ย มีไปผิดทางอะ มีพี่คนหนึ่งถอยกลับมาค่ะ ถอยกลับมา
โอเคทางทาง
ไม่หนูหวังดี
อาพี่
ไหนครับทาง
หนูจะ
แม่แม่เลยพี่แม่ถอยกลับมานะคะ
ไหนครับ
พี่แม่ก็ไปทางแยกแรกเลย
น่ากลัว
แยก ไปทางนั้นเลยค่ะ
แยกแรก
นั่นแหละ ๆ แล้วเสร็จแล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกทีค่ะ
อยู่นี่อยู่นี่เม่นถอยมาถอยมา
อา
ไม่หนูจะเปิดประตูไว้ให้พี่เขา แล้วเขาก็มาขังหนูอ่ะ
หนู พี่ก็ หนูเงียบๆแล้วในรถทำไมมันโล่ง
เออเป็นความหวังดี
<chuckles>
ทางไหนต่อนะ
หนูแบบกลัวพี่เขาเปิดประตูไม่ได้
ก็ แล้วก็ตรงไปเลยค่ะ
อืม
ไปเลย ตรงไปสุดทางเลยค่ะ
หนูเข้าไปแป๊บเดียวเองอะ
อีกแล้วค่ะเข้าห้องก่อน เข้าห้องข้าง ๆ ก่อนเลยค่ะ เข้าเลย ๆ หลอกแล้ว มาทางเดิม
Talk to me.
แต่ว่าถึงห้องยังอะ?
Anyone here?
น่าจะห้องไปอีกนิดหนึ่งเปล่า ห้องหนึ่ง
โอเคเจอห้องละ
ครับ ปิด เอ๊ย หลอกค่ะ
รออีกแล้ว
หลอกค่ะ
ว้ายน่ากลัว
เม่นเข้าห้องใช่ปะหรือเลือกวิ่ง
พี่เป้จุ๊กไปเลยแล้วกัน
<chuckles>
หนูทำอะไร หนูมาหลอกพี่เหรอ หนูมายืนอย่างงี้พี่กลัวนะ
<chuckles>
หนูย่อไว้เลย
เฮ้ย ผีมาจากอีกทาง
พี่เจไม่มีขนจมูกเลยอ่ะ
ผียังหลอกอยู่ค่ะผียังหลอกอยู่ พี่เล็มมาแล้ว ผียังหลอกอยู่นะคะ
<laughs>
เนี่ย หนู หนูทำอะไรเนี่ย เขากำลังโดนลาก <chuckles> อะ ไม่
<laughs> หนูแค่สงสัยว่าทำไมพี่เจไม่มีขนจมูกก็มันไม่มีเลย
เลยอะ พี่เล็มมาแล้ว พี่เล็มมาแล้ว พี่ไม่ปล่อยให้
<chuckles>
เรื่องแบบนี้เนี่ยหนู
โอเคโอเคหายาก
<chuckles> เออ หายาก เก่ง เนี่ย หนูดูพี่เป้ยังทุกข์อยู่เลยเนี่ย พี่เป้เขาทำงานหนักนะลูกดู
แล้วมันมีผีไหมอะคะ มีผีอันนี้ปะ
ต้องถามพี่เป้แล้วล่ะ
อยากเห็นอ่ะ
อืม
ผีผีไม่เห็นมีเลย
โอ้โฮ เข้าไปแค่นั้นคงเจอหรอก
เลิกเปล่า
ถ่าย ถ่ายล่าแล้ว ถ่ายล่าแล้วออกมาได้
เลิกล่าแล้ว
น้าผีน้าผีตอบผมหน่อย
ผมยังรอดอยู่
ยังรอดอยู่ พี่เป้ยังรอดอยู่ จุกยาว ๆ แต่เจ๊ว่ามันน่าจะเอาจากพี่เป้แล้วแหละ
Hello
คิดเหมือนกัน
อืม
Anyone here?
โอเคตอบละ
โอเคตอบแล้ว
อาตอบแล้วๆ
เออ ผีกลับแล้ว
ตรง ๆ
ขากลับระวังนะผีบางทีก็เดินจากอีกทางนึงไม่รู้เพราะอะไร
ตรงเลย นั่นแหละ โอเค ออกแล้ว
เย้ถึงแล้วเย้หนูเปิดประตูให้
เดี๋ยวก็ติดดีนี้
เออ เดี๋ยวก็ติดในนั้นน่ะ
โอ้ทำไมทำไมขากลับถึงปล่อยให้ออกไปง่ายอย่างนี้ล่ะ
เย้
เหนื่อยแล้ว
เออ ไม่
นี่
สิ
บอกเลยอะ
เหนื่อยแล้ว
โอ้ยอ่อน
ใจดีมาก
ไง
ว่าอ่อนว่าอ่อนว่า
อะ <chuckles>
<laughs>
เลด
เนี่ย เนี่ยล้อผีอะ
เลด
เนี่ย
ถ้าเดาก็ผิดแล้วเนี่ยเมื่อกี้เอากางเขนไปแจก
เย้
จริง <chuckles>
ได้เลดนะครับ
ตลก
ได้เรทการ์ด
ตลกฮัน ทำไมฮันนี่ <chuckles>
<chuckles>
อ่ะพร้อมย่าง
พร้อมแล้วนะ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ
กลับบ้านกันเลย
เย้
เป็นรอบสุดท้ายที่เล่นคุ้มเวลามาก
คุ้มมากจริง
Easy สุด
เออไม่เห็นน่ากลัวเลย
จริง โอ้โหกล้าพูดเนอะเราอ่ะ <chuckles>
โอ้พี่เหมือนจะเก่งอ่ะแต่ก็ easy ครับ
ดีเลยอ่ะเป้ เรื่องคุณจะดี
ใช่ ผีมันก็งั้นๆแหละ
แหมไม่เข้าเลยนะสองวันนี้
Welcome back.
<laughs>
I've prepared some jobs for you.
กล้าพูดแหละ <chuckles>
เลทนะครับ
เย
คุ้มคุ้มรอบนี้ค่อย
้
เออ
สนุกหน่อย
เออสุดยอดไปเลย
โหได้ตังค์ตั้งเยอะ
สุดท้ายก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ จี จี คีย์สโตร์ ดอท คอม ผู้ให้บริการทั้งเกมและ Wallet มากมาย อย่าลืมแวะไปหนุนกันครับ ลิงก์ใน description ใต้คลิป แล้วไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ